เศร้าแค่ร้อนแล้ว ใจยัง
แล้ว มันเป็นการ entertain พ่อ
มีแก่ให้น้อยไปอันเป็นคนแก่
ไอคิวลูกโป่ง อ๋อตารับแทน
โอ้สุดเลย บ่แม่นตามันแบบ มีในที่ตาเดี๋ยวเราตามันแบบปกติแบบนี้ ได้กินเลย พอกระแทกคือสิกินหอดลาละเนาะ กลับบ้านก่อน
ถ้าจะไปรออยู่ที่บ้านเลยจ้ะ
เอาพ่อไม้อีกดิ
วันไหน
รถตู้
วันที่สามที่สี่นี่แหละ
เป็นน้ำเนเด้อ
ไปหลายมือ
เป็นน้ำเนอยากขึ้นรถตู้นะเป็นผู้เดียวอีก
ไม่คืนเราก็เจอไปแน่
ไอ้ฝากพี่น้นขึ้นน้ำให้ด้วยจ้า
ยกที่นอนใส่เลยเนาะ
ให้แม่น้อยก็รอให้แม่น้อยเด้อ
ยกที่นอนใส่กันไปนอนเลย
เอาหัวของพ่อบ่ให้ลาบ่ให้ลาไปน้ำลาเยอะหล่อพอ
เออน้องเขาจ่อรอแม่อีจ่อ
เส้นลอยแล้วให้จอลอยเลย เส้นใส่ลอย
อู้แม่หมูแม่ ยอดเลย ปังปังปังทุกวัน
ไปพอพอ
ขยับไปทางนาเลยครับขยับไปทางนาเด้อเด้อนั่น
ไปเองไปเอง ไป เอาเองนี่นี่นี่
แล้วซื้อลูก
ผู้นึง
ไม่ออกครับ
ขอโทษนะคะขออนุญาต เพราะไฟอยู่นี่ หนึ่งสองสามมองกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
เอาอันไหนเป็น จะเอากลับ
จับมือหน่อยให้มันหมาเด้อ
พ่อถามว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ
เอาไปโหลด
เรียบร้อย จ้าพ่อพ่อกัน
มามามา พาพอกันใช่ไปแล้ว ลงมาเว้ย มาเว้ย
เป็นยังไงล่ะพ่อไป ที่หลังหันหน้าทางนี้แล้วพ่อ
กันใช่ลงเลย
ไปไปไปถ่ายรูปเร็ว
เอา โทรศัพท์มาเลยนะ
ไปจะหมดเลยไปตะกร้าไปทางครับไปรถ
เอาลูกออกเอาลูกออกไป
ไปเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เตรียมตัวนะคะ
ไป
ไม่หน่อยกับนี้
ไม่เอา
หนึ่งสอง
ไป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 
แล้วไป
ไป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 
<laughs> ไปตลอด
ลูกเล็กไม่มาแล้วนะพ่อ ต้องยังไงนะคะไม่ใช่ลูกสาว
บิวตี้ ไหนบิวตี้
<laughs>
พูดกันหายใจพ่อมันนี่หายใจพ่อมัน
<laughs> ขายเอนเตอร์เทนดีๆอ่ะ
สองอันเลยลูก สองอันเลย
เอาละบ่เอา เอากันนับแน่หายใจอยู่
<laughs> เบื้องหน้าโอ้ยเนาะ
ไหนตัวไหน
ไม่หน่อยก็ยังฟัง
เหนียวแม่เหนียวแห้ง เหนียวเหนียว อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน เอาก่อน
ไม่ใช่ของบ้านข้างๆหรอ
ของของ
เอาโอเค
แม่เฮ็ดตะเงือบแม่ตะเงือบ อย่างน้องปะเนี่ย
อยู่ทางไหนล่ะแม่ใส่ผู้เล็กนะเหรอ
โอ้รองเท้าเตี๋ย
แม่แม่ใครลงด้วยแม่
เอาหนึ่งสอง
มาแล้วไงแต่พอเขาไปนะ
โอ้ยพ่อลูก พ่อลูกกล่องม่วงเราเอากลับเดี๋ยว
ไปตามมากันไปมา ร้อนไหมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ เข้าไปอีก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ เอามาเลยค่ะ เอาไม่มันไปใส่นี่ค่ะ
แอบอยู่ล่าง
โอ้ขอทางให้พลทหารหน่อยเด้อ พลทหารแบกนักกันนะ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ ส่งอีหลาแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ